นี่คือนักเตะรายแรกในรอบ สิบสาม ปีเต็มครับที่ย้ายโดยตรงนะครับจากเมืองทองไปอยู่กับบุรีรัมย์นะครับก่อนหน้านี้ต้องย้อนกลับไป สิบสาม ปีเมื่อปี สองพันสิบ ครับนั่นก็คือจักรพันธ์แก้วพรหมนั่นเอง เขาเข้าไปอยู่กับ Academy เจ เอ็ม จี Thailand ครับในวัย สิบสอง ปี โดย เจ เอ็ม จี Academy เนี่ยเป็น Academy ที่มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกครับหลายประเทศเลยและทีเด็ดของ เจ เอ็ม จี ก็คือการที่พวกเขาเนี่ยเล่นฟุตบอลในช่วงหนึ่งเนี่ยแบบเท้าเปล่าฮะ ครับหลังจากนั้นครับนักเตะของ เจ เอ็ม จี ได้รับการเซ็นสัญญาขึ้นมาอยู่ Academy ของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งครับเมื่อปี สองพันสิบสาม ครับเมืองทองยูไนเต็ดก็ได้พานักเตะ Academy ของสโมสรเนี่ยในการที่จะไปฝึกซ้อมฟุตบอลนะครับที่สโมสรแอตเลติโกมาดริดครับ ซึ่งปี สองพันสิบหก เนี่ยเมืองทองก็มีการสร้างกาลาติกอสครับสร้างนักเตะเอานักเตะทีมชาติไทยเข้ามาอยู่จนได้แชมป์ไทยลีกสุพรครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกผ่องถ่ายออก แต่ทั้งหมดทั้งมวลครับเขาก็มีความพยายามและก็ตั้งมั่นมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ครับนะครับจนกระทั่งวันหนึ่งฮะเกือบสิบปีเต็มสุดท้ายแล้วเขาก็ได้เป็นกัปตันทีมให้กับสโมสรแห่งนี้ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับเพราะทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับวันนี้ผมจอนจะพาทุกท่านไปพบกับเรื่องราวของสุพรปีนะกาตาโพครับแบ็คขวาวัย ยี่สิบแปด ปีนะฮะที่ปัจจุบันเนี่ยย้ายไปอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนี่คือนักเตะรายแรกในรอบ สิบสาม ปีเต็มครับที่ย้ายนะครับโดยตรงนะครับจากเมืองทองไปอยู่กับบุรีรัมย์นะครับก่อนหน้านี้ต้องย้อนกลับไป สิบสาม ปีเมื่อปี สองพันสิบ ครับนั่นก็คือจักรพันธ์แก้วพรหมนั่นเองซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมีนักเตะที่อยู่กับทั้งสองทีมเนี่ยหลายคนนะไม่ว่าจะเป็นธีรทรบุญมาทันนะครับสุริยาดอมไทยสงฆ์ปิยพลผานิเชียกุลชาริลชัปปุยอดิศักดิ์ไกรสอนนุกูลกิจคุดใหญ่นฤพลอารมณ์สวะชาชาโคเอลโยอ่ะยกตัวอย่างประมาณนี้แล้วกันนี่คือนักเตะที่เคยอยู่กับทั้งสโมสรไม่ว่าจะเป็นเมืองทองหรือบุรีรัมย์ก็ตามแต่ว่านักเตะที่ย้ายนะครับจากเมืองทองเนี่ยแล้วก็ไปอยู่กับบุรีรัมย์เนี่ยนี่เป็นรายที่สองนะครับในรอบ สิบสาม ปีสำหรับสุพรมันมีเรื่องราวความเป็นมาครับในชีวิตของเขานะฮะที่วันนี้ผมอยากจะมาเล่าสตอรี่ให้ทุกท่านได้ฟังกันสำหรับเรื่องของเจ้าต้านะครับแต่ก่อนอื่นก็อยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยตอนนี้ก็ไต่มาถึงหลักหมื่นแล้วนะฮะสำหรับหมื่นซับนะครับก็อยากจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเรื่องราวของเจ้าต้าครับเกิดที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด บวกลบคูณหารตอนนี้ก็กำลังจะอายุอานามเนี่ย ยี่สิบแปด ปีเต็มในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดยเจ้าต้าฮะเริ่มต้นเล่นฟุตบอล ในจังหวัดของตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับ Academy Academy หนึ่งครับนั่นก็คือ เจ เอ็ม จี Academy เขาเข้าไปอยู่กับ Academy เจ เอ็ม จี Thailand ครับในวัย สิบสอง ปี โดย เจ เอ็ม จี Academy เนี่ยเป็น Academy ที่มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกครับหลายประเทศเลยแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยในช่วงเวลาหนึ่ง โดยเด็กชายสุพรเนี่ยตอนนั้นได้เข้าไปเป็น เจ เอ็ม จี Academy เนี่ยร่วมรุ่นกับทางด้านของอย่างเช่นพิธิวัฒน์ฮะสุขจิตธรรมกุลที่ตอนนี้อยู่กับทางด้านของ บี จี สุริยาสิงห์มุ้ยนี่ก็อยู่กับเชียงรายเคยอยู่เมืองทองด้วยนะฮะพิชาอุทราตอนนี้ก็อยู่กับทางด้านของเมืองทองเช่นเดียวกันตอนนั้นเนี่ย เจ เอ็ม จี ก็มีการฝึกซ้อมฟุตบอลนะครับวันละสองมื้อช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นครับแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยที่อยู่กับ Academy เจ เอ็ม จี เนี่ยไปเรียนที่โรงเรียนชุมชนบ้านอ่างเวียนครับที่บ้านบึงจังหวัดชลบุรีแล้วก็ได้ร่วมงานกับพวกโค้ชชาวต่างชาตินะฮะตลอดหกปีครับจะไม่มีเกมอย่างเป็นทางการเลยนะครับผมเคยคุยกับทางด้านของพิธิวัฒน์บอกว่าหกปีที่อยู่กับทางด้านของ เจ เอ็ม จี เนี่ยตั้งแต่ช่วงม หนึ่งจนถึงม หกเนี่ยไม่มีเกมอย่างเป็นทางการเลยจะมีแค่การอุ่นเครื่องเท่านั้นนะครับซ้อมอย่างเดียวครับตั้งแต่อายุประมาณสักสิบสองถึงสิบแปดปีมีการอุ่นเครื่องกับ เจ เอ็ม จี ของเวียดนามบ้าง เขาพวกเขาจะสนิทกับพวก เจ เอ็ม จี ของเวียดนามเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกเหงียนคงเฟืองเลืองทรงตวงอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็มี เจ เอ็ม จี เบลเยียมที่ก็จะมีการฝึกซ้อมร่วมกันมีการอุ่นเครื่องกันแล้วก็มีการฝึกซ้อมแล้วก็อุ่นเครื่องกับทางด้านของโรงเรียนชั้นนำไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพคริสเตียนอัสสัมชัญอะไรพวกนี้ฮะก็จะมีการวนเวียนพานักเตะของโรงเรียนชั้นนำหรือว่า Academy สโมสรชั้นนำเนี่ยเข้ามาฝึกซ้อมแล้วก็มีการอุ่นเครื่องกันกับทางด้าน เจ เอ็ม จี ซึ่งเด็กๆ เจ เอ็ม จี เนี่ยเติบโตมาแบบนั้นฮะและทีเด็ดของ เจ เอ็ม จี ก็คือการที่พวกเขาเนี่ยเล่นฟุตบอลในช่วงหนึ่งเนี่ยแบบเท้าเปล่าฮะเพื่ออะไรเพื่อให้ร่างกายเนี่ยแข็งแกร่งอันนี้หนึ่งและสอง มันทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ดีฮะพอเท้าเปล่าไปสู้กับคนใส่สตั๊ดครับคุณก็ต้องหลบหลีกให้ดีหลบหลีกให้เป็นเอาตัวรอดให้เก่งซึ่งนักเตะแต่ละคนของ เจ เอ็ม จี ขาโหน่องใหญ่ฮะเพราะว่าเล่นฟุตบอลแบบเท้าเปล่าแล้วก็มีความฉับไวฮะแล้วก็เอาตัวรอดได้เก่งในพื้นที่แคบๆนะครับสุพรก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกขัดเกลาขึ้นมาจาก เจ เอ็ม จี เช่นเดียวกันครับหลังจากนั้นครับนักเตะของ เจ เอ็ม จี ก็มีการที่จะเซ็นสัญญาครับได้รับการเซ็นสัญญาขึ้นมาอยู่ Academy ของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับแล้วก็มีช่วงหนึ่งครับเมื่อปี สองพันสิบสาม ครับเมืองทองยูไนเต็ดก็ได้พานักเตะ Academy ของสโมสรเนี่ยในการที่จะไปฝึกซ้อมฟุตบอลนะครับที่สโมสรแอตเลติโกมาดริดครับโดยตัวของสุพรเนี่ยก็ได้บินไปพร้อมกับพิชาอุทรานะครับสุริยาสิงห์มุ้ยนะครับพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลครับซึ่งตอนนั้นเนี่ย ก็ได้ไปเรียนรู้ในเรื่องของฟุตบอลอาชีพที่นั่นนะครับซึ่งเป็นสโมสรระดับโลกนะครับที่ เคยไปถึงโอ้โหระดับเข้ารอบชิงศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนทีมชาติสเปนเนี่ยก็มีนักเตะจากแอตเลติโกมาดริดนะครับโอ้โหแล้วก็เคยคว้าแชมป์โลกเคยคว้าแชมป์ยูโรลาลิก้านี่ก็เป็นลีกระดับชั้นนำครับเด็กๆเหล่านี้ครับก็ได้ไปเปิดประสบการณ์นะครับเรื่องของฟุตบอลอาชีพได้เรียนรู้วัฒนธรรมสเปนการกินการอยู่นะครับแล้วก็ทัศนคติของการเป็นนักฟุตบอลระดับโลกเป็นการเปิดโลกเปิดโลกทัศน์ให้กับนักเตะเหล่านี้เลยครับและหนึ่งในนั้นก็คือสุพรเนี่ยแหละฮะโดยหลังจากนั้นครับ ตัวของพวกเขาเนี่ยกลับมาฮะสุพรก็ได้เริ่มต้นฟุตบอลอาชีพจริงๆจังๆสักทีนึงครับโดยช่วงเริ่มต้นเนี่ยสุพรเนี่ยถูกปล่อยยืมก่อนครับถูกปล่อยยืมให้กับนนทบุรีและก็นครนายก เอฟ ซี ซึ่งถือว่าเป็นทีมพันธมิตรในลีกล่างนะครับของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดไปใช้งานแล้วก็ได้ติดทีมชาติไทยด้วยนะครับในชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีในช่วงเวลานั้นโดยชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีในช่วงเวลานั้นเนี่ยสุพรเนี่ยช่วยให้ทีมเนี่ยไปได้ถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายครับศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบสี่ แล้วก็เกือบจะได้ไปเล่นฟุตบอลโลกแล้วถ้าเกมรอบ แปด ทีมสุดท้ายเนี่ยสามารถเอาชนะได้คล้ายๆกับนักเตะทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีที่ผ่านก็ถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายล่าสุดที่ประเทศไทยเนี่ยแหละฮะและหลังจากนั้นครับสุพรก็มีชื่อนะครับขึ้นมาอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดชุดใหญ่เป็นครั้งแรกเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับโดยเกมแรกเนี่ยที่สุพรได้ลงสนามกับทางเมืองทองเนี่ยนั่นก็คือเกมที่พบกับอาร์มี่ยูไนเต็ดครับและหลังจากนั้นก็ได้ลงสนามบ่อยครั้งเรื่อยๆแต่ว่าด้วยความที่เมืองทองเนี่ย นะครับย้อนกลับไปประมาณสัก เจ็ด ปีที่แล้วตัวสุพรเนี่ยก็อายุประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยยากครับยากที่จะมีโอกาสที่จะลงสนามให้กับเมืองทองโดยในปี สองพันสิบห้า เนี่ยโอเคแหละเขาอาจจะได้ลงสนามได้เยอะฮะแล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ได้เยอะไป สิบเก้า นัดนะฮะแต่ว่าปี สองพันสิบหก ครับหลังจากที่เมืองทองเนี่ยมีการซื้อตัวนักเตะชั้นนำชื่อดังเข้ามาแบ็กซ้ายเนี่ยก็มีพีรพัฒน์เข้ามาธนบูรณ์เกษารัตน์เข้ามาชนาธิป สรงกระสินธ์เข้ามาซึ่งปี สองพันสิบหก เนี่ยเมืองทองก็มีการสร้างกาลาติกอสครับสร้างนักเตะเอานักเตะทีมชาติไทยเข้ามาอยู่จนได้แชมป์ไทยลีกสุพรครับเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกผ่องถ่ายออกโดยปี สองพันสิบหก เขาถูกปล่อยไปให้กับโปลิสเทโร เอฟ ซี ยืมแล้วก็ได้ลงสนามกับโปลิสเทโรเนี่ยไปเพียงแค่สองเกมนะครับแล้วก็ได้กลับมาอยู่กับเมืองทองเป็นเวลาสั้นๆแล้วก็ไม่ได้ลงสนามจนปี สองพันสิบเจ็ด ครับก็ถูกปล่อยไปอยู่กับโปลิสเทโรอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ได้ลงสนามกับโปลิสเทโรนะฮะในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็โชว์ฟอร์มได้อย่างดีครับลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบสอง เกมนะครับเป็นตัวจริง สิบหก นะฮะแล้วก็เป็นตัวสำรองอีก หก เกมและก็ทำให้เมืองทองยูไนเต็ดในช่วงหลังจากนั้นก็ในช่วงปี สองพันสิบแปด ที่มีการลดขนาดทีมลงนะครับแล้วก็มีการดึงนักเตะที่เคยอยู่กับทีมเนี่ยที่ไปเติบโตที่สโมสรต่างๆเนี่ยกลับมาช่วยสโมสรที่เขาเคยอยู่นะฮะหนึ่งในนั้นก็คือสุพรเนี่ยแหละครับก็กลับมาอยู่กับสโมสรเมืองทองอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันสิบแปด ครับถ้าใครยังจำกันได้แต่ว่าตัวเขาเองก็เป็นแค่อะไหล่ของทิสตองโดเหมือนเดิมฮะปี สองพันสิบแปด สุพรลงสนามให้กับเมืองทองนะครับไปแค่เพียง หก นัดแบ่งออกเป็นตัวจริง สี่ เกมแล้วก็ตัวสำรอง สอง นัดเท่านั้นและปี สองพันสิบเก้า ครับแม้ว่าจะมีการย้ายทีมของทิสตองโดไปอยู่กับทรูแบงคอกยูไนเต็ดแต่ว่าเมืองทองเนี่ยก็ดันไปเอาศุภนันท์บุรีรัตน์นะครับจากสมุทรปราการนะครับมาใช้งานอีกนั่นก็ทำให้สุพรก็ยังเป็นตัวสำรองของศุภนันท์โดยปี สองพันสิบเก้า เนี่ยสุพรก็ได้ลงสนามมากขึ้นนะก็ได้ลงไป สิบเอ็ด เกมครับตัวจริง เจ็ด นัดตัวสำรอง สี่ นัดครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับเขาก็มีความพยายามและก็ตั้งมั่นมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ครับและสุดท้ายครับปี สอง พันยี่สิบ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า แล้วก็การแข่งขันฟุตบอลไทยลีกเนี่ยมีการเปลี่ยนปฏิทินนะฮะเป็นแบบค่อมปีเป็นฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดซึ่งอยู่ภายใต้การคุมทัพของมาริโอยูรอฟสกี้ก็มีการใช้งานสุพรอย่างจริงๆจังๆสักทีนึงฮะฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยใช้งานสุพรไป ยี่สิบแปด เกมครับสำหรับมาริโอยูรอฟสกี้นะครับแล้วก็ปีต่อมาฮะฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง นะครับก็มีการใช้งาน สุพรเนี่ยไป ยี่สิบหก เกมแล้วก็แต่งตั้งเจ้าต้าเนี่ยเป็นกัปตันทีมด้วยเขาอยู่กับสโมสรแห่งนี้มาตั้งแต่เด็กหลังจากที่ออกจาก เจ เอ็ม จี Academy นะครับจนกระทั่งวันหนึ่งฮะเกือบ สิบ ปีเต็มสุดท้ายแล้วเขาก็ได้เป็นกัปตันทีมให้กับสโมสรแห่งนี้ครับเมื่อฤดูกาลก่อนนะฮะแล้วก็ฤดูกาลล่าสุดฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ก็ได้ลงสนามไปอีก ยี่สิบสอง เกมนะครับสำหรับสุพรแล้วก็ยิงไป สอง ประตูโดย สอง ประตูที่ยิงได้เนี่ยในเกมลีกเนี่ยก็คือเกมที่บุกไปเอาชนะชลบุรี หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ยิงสวยมากนะฮะแล้วก็อีกลูกหนึ่งเนี่ยก็คือลูกยิงในเกมที่บุกไปเอาชนะลำปาง ห้า ประตูต่อหนึ่งครับในฤดูกาลที่ผ่านมาแม้จะไม่ได้เป็นนักเตะที่หูขึ้นไปจนถึงสุดครับเป็นแบ็คขวาเบอร์หนึ่งของประเทศอะไรประมาณนี้แต่ว่าเขาก็มีทีเด็ดนะฮะในเรื่องของการยิงไกลความฟิตขึ้นสุดลงสุดนะครับแล้วก็มีความมุ่งมั่นรับผิดชอบเกมรับแม้ว่าจะเป็นแบ็คขวาจอมบุกก็ตามซึ่งหลังจากจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ครับ ทางด้านของสุพรปีนะกาตาโพที่ก็เคยมีดีกรีถูกเรียกไปติดทีมชาติไทยนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงสนามอย่างจริงๆจังๆสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็มีการย้ายทีมครับแล้วก็ถือว่า มันก็มีส่วนหนึ่งนะฮะที่แฟนบอลเมืองทองเองก็เสียดายเพราะว่าย้ายทีมเจ้ากัปตันต้าเนี่ยย้ายทีมไม่พอฮะยังย้ายทีมมาอยู่กับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกแล้วก็ข่าวลือต่างๆนานาก่อนหน้านี้ที่เคยเกิดขึ้นก็เป็นจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วอย่างเป็นทางการตัวเขาเองแน่นอนก็ต้องสู้กับตำแหน่งตัวจริงครับเพราะว่าอยู่กับบุรีรัมย์ก็เป็นทีมใหญ่ squad depth ค่อนข้างใหญ่ขุมกำลังเยอะมันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนที่เขาจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องทันทียังไงก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับสำหรับกัปตันต้าแต่นี่ก็คือหนึ่งในนักเตะที่สู้มาตลอดครับเพื่อโอกาสการลงสนามนะครับและนี่คือเรื่องราวของสุพรปีนะกาตาโพที่ผมอยากจะนำมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันครับตั้งแต่เกิดและเติบโตจนปัจจุบันเนี่ยอายุอานามก็กำลังจะแตะ ยี่สิบแปด ปีแล้วแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่กับทีมใหญ่อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ยังไงก็จะติดตามผลงานกันต่อไปนะครับว่ากัปตันต้านะครับในยูนิฟอร์มของปราสาทสายฟ้าจะมีผลงานอย่างไรบ้างจะได้ลงสนามเยอะขนาดไหนนะฮะอ่ะ กลับมาติดตามรายการ JohnStory กันได้ใหม่นะฮะในเทปหน้าสำหรับเทปนี้เนี่ยถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนกันได้วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ